ครั้งแรกที่ได้รับเชิญมาร่วมนำเสนอโปรเจกต์นี้โดย MANGO MOJITO อะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมันมีคอนเซปต์เสื้อผ้าหรือว่าหนังทำจากพืชด้วยหรออะไรเงี้ยเพราะโดยรู้สึกก็ก็เคยได้ยินเรื่องของรีไซเคิล แต่ก็ไม่เคยรู้ว่ามันมันไปถึงการใช้แบบรีไซเคิลแล้วก็การผลิตโดยเป็นกระบวนการ Zero Waste แล้วก็การใช้ plant base มาทำเป็นรองเท้าอะไรเงี้ยแล้วก็สุดสนใจ แล้วพอพอเราได้มาคุยลึกๆกับ MANGO MOJITO ได้มาดูว่าทางโรงงานเขามีการทำแบบจริงจังตั้งแต่กระบวนการหนึ่งยันสุดท้ายจริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วรู้สึกเราว้าวมาก
GentlemenChoosegreen เนี่ยทำไม Gentleman ต้อง choose green และทำไมต้องแค่ gentleman choose green เอ่อเราเริ่มต้นจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งกันก่อน เราเริ่มต้นจาก gentleman choose green เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ่อมนุษย์ผู้ชายเนี่ยโดยลักษณะธรรมชาติเนี่ยนะฮะ จะเป็นมนุษย์ผู้มองไม่มองรายละเอียด จะมองไปข้างหน้ามองไปที่อนาคต เรามักจะมองผ่านรายละเอียดของชีวิต เหมือนขึ้นทางด่วนแล้วไปลงอีกด้านหนึ่งเลย โดยที่ไม่ได้ผ่านและไม่สนใจด้วยว่าเส้นทางข้างล่างมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันการที่ gentleman กลุ่มหนึ่งซึ่ง ไปมีความเป็น nature ของมนุษย์ที่เป็นแบบนี้ ได้หันกลับมามองสิ่งละเอียดละเอียดในชีวิต มันก็น่าที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้บ้าง
เราก็เลยเชิญพี่ณัฐประกอบมาร่วมถ่ายภาพ เพราะว่าเป็นที่สุดของของของ ของช่างภาพที่เรารู้สึกว่าเราเราอยากได้ เราอยากให้ผู้ชายทุกคนที่เข้ามาร่วมในโปรเจกต์นี้ได้ของดีที่สุด
เราต้องการที่จะฟังว่าคนที่เขาเราเลือกมาเนี่ยเขาพูดอะไรกันก่อนบ้างตั้งแต่แรกนะครับ ตอนที่เราประชุมกันเนี่ยเพื่อให้เขาเนี่ยได้อธิบายเรื่องที่เขาคิด แล้วเราก็จะเอาเรื่องที่เขาคิดเนี่ยมาตีความย่อยมันออกมา อาจจะเป็นคำคำหนึ่งแล้วก็เอาคำคำนั้นเนี่ยขึ้นมาเพื่อจะเป็นคอนเซปต์ของรูปรูปนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ interpret สิ่งต่างๆ ลองให้เขา อธิบายกันมาสิว่า gentleman ที่เรา choose เนี่ยนะฮะแต่ละคนเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไร แล้วเราก็มาตีความโดยส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนจะพูดถึงโดยรวมก็คือพูดถึงขยะพูดถึง การใช้พลาสติกอย่างไม่ อย่างไม่เห็นคุณค่าของมันนะครับ คือใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้ง จริงๆความหมายโดยรวมเนี่ยมันเหมือนกันหมด แต่ว่ามันจะมีความหมายที่เขาเหมือนมองหรือสิ่งที่เขาเคยชิน สิ่งที่เขามีปัญหาก็อย่างที่เราบอกว่าเขาอาจจะอยู่กันคนละซอย คนละถนน ปัญหาของแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกัน คือแต่ละคนก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับอย่างบางคนก็เห็นเรื่องของสัตว์ทะเล บางคนก็เห็นเรื่องของเสื้อผ้าที่ใส่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยฮะกินมากใช้มาก จนบางทีมันมากเกินไป เกินความต้องการของเราเองไปอะไรเงี้ยเราเคยใส่เสื้อยืดตัวหนึ่งจนมันเก่าขาดไหมอะไร
รู้สึกรู้สึกประทับใจกับกับความเอาจริงของของแบรนด์ที่มาร่วมในครั้งนี้ ไม่ว่าตั้งแต่การรีไซเคิลครบวงจรของรองเท้าหนัง การเอาผ้า เสื้อผ้าเก่ามาตีผลิตเป็นเส้นใยใหม่ ผลิตเป็นเสื้อผ้าที่ proper เป็นแจ็คเก็ตเป็นสูท ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยงาม เขาเตรียมพร้อมสำหรับการรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวิธีคิดที่เป็น sustainability เหล่านี้นะฮะ การเลือกของที่มันเป็น prop ในการทำงานในครั้งนี้ของที่เป็น prop ทั้งหมดก็เป็นขยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการใช้วัสดุที่ไปซื้อมาใหม่ หรือนอกจากอะไรที่มันย่อยสลายได้เช่นพืชเช่นใบไม้อะไรเงี้ยตัดมาจากที่บ้านบ้างไปซื้อมาบ้าง แต่พวกพลาสติกหรือพวกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานวันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเป็นการ เป็นคนคัดแยกขยะอยู่แล้ว แล้วก็พอรู้ว่าต้องทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเศษวัสดุหรือขยะเหลือใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเก็บเริ่มทำจนมาประกอบเป็นแฟชั่นชูเซตนี้ฮะ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในโลก หรือที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ซีเรียส และถ้าเกิดได้มีโอกาสทำอะไรได้จงทำเริ่มจากตัวเราใกล้ตัวสุด เริ่มจากที่บ้าน เริ่มจากการคัดแยกขยะอย่างง่าย เริ่มใส่ใจวิธีคิดจิตสำนึกอย่างนี้เข้าไปในตัว สุดท้ายมันจะ reflect ให้เป็นวงใหญ่และมันจะช่วยกันทำให้เราอยู่กันอย่างสันติกับธรรมชาตินะครับ
ถ้าเรามองรายละเอียดของชีวิต เราลองมองรายละเอียดของรูปที่พยายามจะถ่ายทำไปเนี่ยนะฮะแล้วก็อาจจะได้ความคิด ได้ไอเดียในการที่เราจะใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ทำให้คนอื่นรอบๆข้างเรามีความสุขที่เห็นการที่การใช้ชีวิตของเราและเขาก็อาจจะไป inspire ตามเราไป ผมว่าเริ่มต้นที่ตัวเรา แผ่พลังแห่ง positive ออกไปรอบๆข้างคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามามีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ทุกๆคนเพื่อให้มันเกิดขึ้น และเพื่อให้แบบ message ที่จะออกสื่อสารออกไปครับ มันจะได้เกิดแบบการ concern อย่างนี้เกิดเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ